ความสำคัญของการทำงาน สวัสดีค่ะ น้องๆเคยช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน กวาดบ้าน รดน้ำต้นไม้กันไปบ้างค่ะ ก็เป็นการทำงานบ้านทั่วไป แต่การทำงานที่คุณพ่อคุณแม่ของเราทำแล้วได้รับเงินเป็นค่าตอบแทน ซึ่งเราเรียกว่ารายได้นั้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องความสำคัญของการทำงานค่ะ ว่าทำไมนะพ่อแม่เราต้องทำงาน ทำไมเราถึงต้องตั้งใจเรียนหนังสือ จะเป็นอย่างไรนั้นต้องมาติดตามพร้อมๆกันนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ สมาชิกในครอบครัวของน้องๆ ทำอาชีพอะไรกันบ้างเอ่ย ลองเล่าสู่กันฟังนะคะ บางครอบครัวก็มีการประกอบอาชีพที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามความสามารถแต่ละคน น้องๆ รู้จักความหมายของการทำงานกันไหมคะ พี่จะบอกให้นะคะ ว่าการทำงานก็คือ การนำความรู้ไปประกอบอาชีพ เพื่อให้เรามีรายได้มาดำเนินชีวิตของเราค่ะ และที่สำคัญจะต้องเป็นอาชีพที่ไม่สร้างความเดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองด้วยนะคะ เรามาดูที่ครอบครัวของพลอย เพลิน พัดกันค่ะ ครอบครัวของพลอยมีคุณพ่อเป็นเกษตรกร ปลูกผัก ผลไม้ขาย คุณแม่มีอาชีพเป็นแม่บ้าน และพลอยเป็นนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือหาความรู้ค่ะ ส่วนในครอบครัวของเพลิน มีคุณพ่อเป็นแพทย์ คุณแม่มีอาชีพเป็นพยาบาลค่ะ และเพลินก็เป็นนักเรียน มีหน้าที่เรียนหนังสือ เช่นเดียวกับพลอยค่ะ มากันที่ครอบครัวของพัดนะคะ พัดมีคุณพ่อเป็นตำรวจ คุณแม่เป็นพยาบาลค่ะ ส่วนพัดก็เป็นนักเรียนที่มีหน้าที่เรียนหนังสือเช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นตัวอย่างเพียงสามครอบครัวเท่านั้นนะคะ ในสังคมของเรายังมีอาชีพต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ทั้ง ชาวนา ทำสวน ศิลปิน คนเก็บขยะ คนกวาดถนน ทหาร ตำรวจ พ่อค้า ครู ช่างตัดเสื้อผ้า ทนายความ เป็นต้นนะคะ และที่คนเราต้องประกอบอาชีพนั้น ก็เพื่อให้มีเงินมาเลี้ยงดูตนเอง มีเงินมาใช้ในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ของเรา ท่านทำงาน ก็เพื่อให้มีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว มีเงินให้เราได้เรียนหนังสือนะคะ น้องๆ คะ วันนี้พลอยและคุณแม่ไปตลาดกันค่ะ คุณแม่ได้นำเงินจากการนำผักเล็กๆ น้อยๆ ที่ขายได้ไปซื้อสินค้าที่ตลาด ที่ตลาดมีคนนำสินค้ามาขายมากมายเลยนะคะ ทั้งชาวไร่ ชาวสวนที่นำผักผลไม้ปลอดสารพิษมาขาย เกษตรกรที่ขายเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัย ชาวประมงที่นำปลาสดๆ ที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ก็นำมาขายที่ตลาดเช่นกันค่ะ ยังมีแม่ค้าที่ขายของต่างๆ มากมายเลยค่ะ ในทุกๆวันที่ตลาดจึงมีคนออกมาจับจ่ายซื้อของกันคึกคักมากเลยค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นการทำงานการประกอบอาชีพของพ่อค้า แม่ค้า ที่ออกมาขายของกัน ซึ่งเราเรียกว่าอาชีพค้าขายค่ะ จากที่น้องๆได้เห็นไป ก็ทำให้ทราบนะคะว่า การทำงานนั้นก็คือ การประกอบอาชีพเพื่อให้มีรายได้มาดำเนินชีวิตค่ะ ทุกคนจึงจำเป็นที่จะต้องทำงาน เพราะถ้าเราไม่ทำงาน ก็จะไม่มีเงินมาใช้จ่าย ซื้อสิ่งของต่างๆ มาดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะน้องๆ แต่ละอาชีพล้วนต้องพึ่งพาคนในอาชีพอื่นๆ อย่างที่เราได้เห็นไปนะคะว่า คนที่มาซื้อสินค้าต่างๆในตลาดมีมากมาย หลากหลายอาชีพ ทั้งตำรวจ ทหาร คุณครู ช่างตัดผม คนจากอาชีพต่างๆ เรียกได้ว่าคนแทบทุกอาชีพจำเป็นที่จะต้องมาตลาด เพื่อมาซื้อสินค้าไปประกอบอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนชาวสวน ชาวไร่ แม่ค้า ต่างก็เคยไปใช้บริการ หรือซื้อสินค้าจากอาชีพอื่นๆ เช่นกันค่ะ อย่างเช่น การไปตัดผม การรับการตรวจรักษาโรคนั่นเอง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการทำงานนะคะ ก็คือเราต้องทำงานที่สุจริต จะทำให้เรารู้สึกภูมิใจในอาชีพของเราค่ะ ถ้าเราทำงานที่ไม่สุจริต ผิดกฎหมาย เราอาจถูกจับติดคุกได้นะคะน้องๆ เราไม่ควรทำ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และไม่เป็นผลดีต่อตัวเรา สังคมของเราด้วย ฉะนั้นเราก็ไม่ควรทำนะคะ มีอาชีพต่างๆมากมายที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคม น้องๆ ในฐานะที่ยังเป็นนักเรียน ก็ต้องตั้งใจเรียน เวลาคุณครูสอนก็ตั้งใจฟัง จะได้นำความรู้ที่ได้เรียนไป ประกอบอาชีพที่สุจริตค่ะ น้องๆ อย่าลืมนะคะ ว่าเวลาที่เราจะทำงานอะไรก็ตาม เราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะได้เป็นคนที่ทำงานได้อย่างสุจริตค่ะ คนที่ทำงานอย่างสุจริตนั้น จะทำอะไรก็จะเกิดแต่ความสุขค่ะ ที่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน น้องๆ บางคนมีคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพกวาดถนน ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คนเก็บขยะ น้องๆ ไม่ต้องอาย เราควรภาคภูมิใจ เพราะอาชีพที่ทำเป็นอาชีพสุจริต และเป็นประโยชน์ต่อสังคม อีกทั้งยังมีรายได้มาเลี้ยงดูน้องๆด้วยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆคิดนะคะ ว่าอาชีพใดต่อไปนี้บ้าง ที่มีประโยชน์ต่อสังคมของเราค่ะ อาชีพเหล่านี้น้องๆคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ฉะนั้นแล้วจึงไม่ยากเลยค่ะ อาชีพกวาดขยะ อาชีพขายของผิดกฎหมาย อาชีพภารโรง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
น้องๆ คะ ถึงเวลาที่เราจะมาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวแล้วค่ะ
จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิด
สร้างรายได้ให้ครอบครัว มีรายได้เลี้ยงตัวเอง ทำให้ยากจน ทำให้เกิดความชำนาญในการประกอบอาชีพ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ความสำคัญของการทำงานคือ ทำให้เรามีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว เมื่อเราทำงานสุจริต พ่อแม่ก็ควรภูมิใจในตัวเรา ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น อีกทั้งการทำอาชีพไม่สุจริต ยังทำให้เรายากจน และทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจด้วยค่ะ และการทำงานยังทำให้เกิดความชำนาญในการประกอบอาชีพด้วยนะคะ ส่วนข้อความที่เหลือคือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ใช่ความสำคัญของการทำงานค่ะ เพราะการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เป็นการทำอาชีพที่ไม่สุจริต น้องๆก็ได้รู้ความหมายของการทำงานกันไปแล้ว อย่าลืมตั้งใจเรียนกันนะคะ เพราะถ้าน้องๆตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีตั้งแต่วันนี้ อนาคตน้องๆก็สามารถทำงานที่น้องๆต้องการได้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว สวัสดีค่ะ